ครับสวัสดีวันหยุด ทุกท่านด้วยนะครับที่ อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ก็ วันอาทิตย์ ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเริ่มจำวันนั้นไม่ได้แล้วครับกักตัวนาน <laughs> จำวันวันเดือนปีไม่ได้ นั่ <coughs> งทำภารกิจที่บ้าน ก็เปิดข่าวมา ปรากฏว่าโอ้โหนี่นะฮะมีเรื่องของตำรวจติดโควิด นะครับด่านตรวจนะครับ พันตำรวจโทติดโควิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตั้งด่านคัดกรองโอ้โหเอาละฮะท่าน นะครับเรา คือ ตั้งด่าน นะครับจับรถจักรยานยนต์จับ ความผิดแต่จะให้มาจับโควิดนี่เนี่ยฮะ ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ใช่ไหม ตำรวจจะไปจับก็คือก็ตรวจนะแต่ว่า ข่าวนี้เนี่ยฮะ29 มีนา นะครับพันตำรวจโทนครบาลตลิ่งชัน ติดเชื้อโควิด -19 หลังจากมีการตั้งด่านคัดกรอง ตามคำสั่ง นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการกักตัวเรียบร้อยคนที่ใกล้ชิดทั้ง6นาย ส่วนตัวพันตำรวจโทตอนนี้ก็อยู่ที่ห้อง ICU ที่ โรงพยาบาลตำรวจ ปัญหาที่ตามคือว่า <coughs> ติดต่อได้ยังไง จากข่าวเขาบอกว่ากรณีเรื่องของพันตำรวจโทที่ติดเชื้อนะครับ วันที่ 16-18 มีนาคมเนี่ยก็มาทำงานปกติมีอาการไข้เล็กน้อย นะครับต่อมาวันที่ 19-25 มีนาคม นะครับก็ยังมีอาการไข้อยู่เล็กน้อยเช่นเดียวกันก็นั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานส่วนตัว เท่านั้น 26 มีนาคมไปพบแพทย์ที่ โรงพยาบาลศิริราช และถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจในวันที่ 27 มีนาคม แล้วก็ถูกนำตัวส่งห้อง ICU ที่โรงพยาบาลตำรวจสวัสดีท่านนิคมด้วยนะครับสวัสดีท่านนิคมด้วยนะครับทักทายด้วยครับ คุยครับสวัสดีคมนะครับผม ดูแลตัวเองด้วยนะ ปรากฏว่า <coughs> ทางด้านของผู้กำกับสน.ตลิ่งชันเองนะครับก็ได้ลงนามในคำสั่ง สถานี ตำรวจตลิ่งชันที่ 29 ให้ข้าราชการที่ เกี่ยวข้องหรือใกล้ชิดกับพันตำรวจโทวรชัยนะฮะ กักตัว ซึ่งมีทั้งหมด6นาย จากข้อมูลสืบสาวราวเรื่องเองนะฮะก็ได้ความว่า พันตำรวจโทวีรชัยนี่นะครับก็ไปตั้งด่าน เพื่อ สกัดตรวจค้นด่านโควิดสวัสดีท่านศักดิ์ทรนงด้วยนะครับท่าน สมยศ ด้วยนะฮะทักทายก็ท่านจ๊อบด้วยโอเคนะฮะ ปัญหาที่กำลังหยิบยกคือว่า เราส่งตำรวจเนี่ย ไปเป็นแนวหน้าในการเพื่อตรวจค้นคนที่ติดเชื้อโควิด และชุดตำรวจ ปราการ เครื่องแบบหน้ากาก จะเอาอยู่ไหม ท่านผู้บังคับบัญชาครับ เมื่อเราส่งลูกน้องส่งกำลังพลเราไปร่วมปฏิบัติหน้าที่ แต่ อุปกรณ์ในการป้องกันเขามีไหม ซึ่งตอนนี้ตำรวจทั้งประเทศนะครับร่วมในการตั้งจุดสกัดเพื่อตรวจโควิด -19 แต่ปรากฏว่าอุปกรณ์ชุดอะไรทั้งหลายนะฮะท่านดูที่ประเทศจีน หรือดูที่ต่างประเทศนะครับตำรวจที่ตั้งด่านเรื่องของตรวจโควิดหรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย เขามีอุปกรณ์ในการใส่นะครับชุด นะครับอย่างดีมีหน้ากากมี อะไรกั้นอย่างดีนะ แต่ของเรานี่ครับปล่อยให้ไปทำงานแล้วก็ไปรับเชื้อเอาดับหน้าอย่างนี้นะฮะท่านผู้ใหญ่ท่าน ต้องใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยกับผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วย นะครับเพราะว่า ถ้าเขาติดเชื้อมาปั๊บนี่เนี่ยเขาต้องกลับบ้านกลับช่องแล้วก็ทำงานอยู่ที่ สำนักงานเนี่ย แล้วเกิดไปติดกับลูกหลานลูกกับเมียยิ่งถ้าอยู่ในแฟลตอยู่อะไรเขาก็กระจายกันไปปั๊บเพราะเขาไม่รู้เนี่ย ตรงนี้นะต้องเห็นใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ มีงบที่จะซื้อชุด ในการใส่ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ถ้ายังไม่มีก็ ชุดจราจรเนี่ยจะเป็นชุดกันฝนนะ กันฝนมันก็เทอะทะไปนะ เอาชุดที่มัน ขณะปฏิบัติหน้าที่นะฮะต้องมีมาตรการพิเศษว่าให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้น จะต้องมีชุด ในการป้องกันตัวเองด้วยไม่อย่างนั้นนะครับ เอากำลังพลเข้าไปเสี่ยงภัยรับเชื้อโควิด -19 นะครับหน้าที่ก็ต้องทำร่างกายก็ต้องดูแลปกป้อง นะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเจ็บติดเชื้อขึ้นมาลูกเมียติดอีก นะครับบุคคลรอบข้างอีกนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการ พูดง่ายๆคือว่าเสี่ยงภัยอย่าง เบี้ยเสี่ยงภัยอย่างหนึ่งเลยนะ ถือว่าได้เบี้ยเสี่ยงภัยหรือไม่เนี่ยฮะเนี่ยนี่ก็สร้างความห่วงใยนะครับเป็นห่วงเป็นใยไปยังข้าราชการด้วยนะครับว่า เราต้องเอาตัวเองเป็นหลักนะครับถ้าท่านปฏิบัติหน้าที่แล้วท่านติดเชื้อขึ้นมาและไม่มีเรื่องของปราการในชุดป้องกันอะไรเลยเนี่ย มันเสี่ยงภัยมากนะฮะท่านผู้บังคับบัญชาครับถ้าท่านเห็นในการนี้ และยิ่งท่านโฆษกก็ออกมาแถลงว่า กรณีพันตำรวจโทวรชัยน่าจะไม่ใช่ การติดเชื้อจากเรื่องของการตั้งด่านโควิด -19 ผมก็ไม่ทราบว่าท่านไปได้ข้อมูลมาจากไหนหรือมีข้อมูลอีกฝ่ายหนึ่งมาว่า พันตำรวจโทนี้อาจจะไปติดเชื้อมาจากที่อื่น ต้องฟังหน่อยเพราะตอนนี้เจ้าตัวอยู่ห้อง ICU นะครับยังไม่สามารถที่จะให้ ข้อเท็จจริงได้ แต่ ประการหนึ่งนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองต้องมีมาตรการนะครับที่จะช่วยเหลือหรือจัดหาอุปกรณ์ในการให้เจ้าที่นั้น นะครับจะต้องใส่ชุดในการป้องกันด้วยนะครับ เป็นอาจจะเป็นชุด พลาสติก นะหน้ากากอะไรให้มันชัดเจนเพื่อป้องกันตัวเองได้ในระดับหนึ่ง ไม่อย่างนั้นนะครับส่งเขาไปทำงานแล้วเนี่ยเขาไปเสี่ยงภัยอย่างนี้ผมก็โอ้โห นะเป็นห่วงครับเป็นห่วงเพราะถ้า อย่างที่ว่านะฮะ ทำงานไปด้วยแล้วก็ไปเพิ่มสถิติตัวเลขการติดเชื้อด้วยอย่างเงี้ย มันเห็นใจนะครับเห็นใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับหน้าที่เราก็ต้องทำนะครับตามภารกิจหน้าที่แต่ว่าเรื่องของการ save ร่าง save ตัวเองเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับให้กำลังใจทุกท่านนะครับขอบคุณท่านที่ ติดตามไลฟ์สดนะครับ ตัวนี้สถานการณ์เรื่องของโควิดนี้มันไว้ใจใครไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะตอนนี้ ใครจะมีความรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าว่าทุกวันนี้ได้อยู่รอดไปวันๆเนี่ย วันนี้ไม่ติดเชื้อพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ มันเป็นความรู้สึกยังไงอ่ะมันเหมือนกับ ผมว่าหลายคนเนี่ยคงอาจจะ วิตกจริตเหมือนผมหรือเปล่า วันนี้ไม่ติดเชื้อผ่านไปวันหนึ่งพรุ่งนี้ไปว่ากันใหม่ เพราะพรุ่งนี้เราเดินทางไปทำงานไปเจอกับทางด้านของผู้คน ขึ้นรถโดยสารขึ้นรถไฟฟ้า เราก็ไม่แน่ใจว่า ทั้งที่เราป้องกันตัวดีนะครับมีทั้งหน้ากากมีทั้งแว่นตามีทั้งหมวกใส่ถุงมือ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไป ติดเชื้อมาจากใคร ดังนั้น มีชีวิตผ่านไปวันๆ <laughs> พรุ่งนี้ไม่ติดพรุ่งนี้ไม่ติดพรุ่งนี้ไม่ติดก็ ถือว่าโชคดีของชีวิตไปนะสวัสดีท่านประวิตรด้วยสวัสดีท่าน ทันดีใช่ไหมฮะ โอเคครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะเป็นห่วงบรรยายนะครับดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย นะครับ โอเค นะครับเรื่องของคนไทยที่อยู่ที่อิตาลีเนี่ยฮะ ต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนี่ครับ โดยหลักของรัฐธรรมนูญเองเขียนว่า ห้ามมิให้ นะห้ามมิให้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศ เดินทางกลับมาในราชอาณาจักรไทย พูดง่ายๆคือว่าถ้าเป็นคนไทยนะครับต้องการที่จะกลับ ประเทศไทย ห้ามไม่ให้กฎหมาย ห้ามไม่ให้ออกกฎหมายห้าม แต่ในกรณีของคนไทยที่อยู่ในอิตาลีนะครับซึ่งอิตาลีเป็นประเทศที่ในยุโรปก็ถือว่า แพร่ระบาดมากมีผู้เสียชีวิตเป็น หลักหมื่นแล้วนะครับติดเชื้ออีก นะครับจำนวนมาก ก็เลยทำให้คนไทยที่อยู่ในอิตาลีนั้นหวั่นวิตกต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศไทย รัฐบาลเองต้องรับคนไทยกลับมานะครับเพราะว่าท่านจะห้ามคนไทยไม่เดินทางเข้าในประเทศไม่ได้ผิดรัฐธรรมนูญถ้าท่านออกกฎหมายแบบนี้ท่านกระทำผิดรัฐธรรมนูญ แต่จะมีมาตรการอย่างไรที่จะรองรับว่าถ้าคน 7,000 คน เดินทางมาจากอิตาลี แล้วจะมีมาตรการในการกักตัว 14 วันตรวจหาเชื้อ ให้กับทางด้านคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย อบอุ่นใจหรือสบายใจได้อย่างไรตรงนี้สำคัญกว่า นะครับเพราะว่า ไอเชื้อที่มันติด แรกๆนะครับเมื่อเราดูในกราฟเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆนะครับค่อยเพิ่มทีนิดทีนิด พอมาอีกทีครับกระโดดพุดขึ้นมาเลยครับตกใจเลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมเชื้อ ผู้ติดเชื้อถึงรุนแรงมาก ก็จะเป็นเรื่องของมาจากสนามมวยและก็คนไทยที่เดินทางมาจาก ต่างประเทศแล้วไม่ยอมที่จะกักตัวเพราะคนกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นคนที่ ลูกท่านหลานเธอผู้มีเงินทองทั้งหลายและก็พยายามที่จะ ไม่ปฏิบัติตามกฎ นะครับก็ให้กักตัว 14 วันแล้วยังไปเริงร่าไปหลั่นล้าไปเที่ยวแล้วก็ไปปล่อยเชื้อแพร่เชื้อไปทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ โอ้โห มันพูดมันสูงขึ้นไป ดังนั้นนะครับ เมื่อ จะเอาคนไทยจากอิตาลี 7,000 คนเข้ามาในประเทศเนี่ย ถือว่าเป็นกฎหมาย ถือว่าเป็นอำนาจ ฝ่ายบริหารนะครับท่านจะไปออกกฎหมายไม่ได้แต่ท่านต้องมีมาตรการในการรองรับในการตรวจคัดกรองว่า ก่อนที่จะเข้าประเทศไทย 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางจะต้องมีการตรวจร่างกายและก็มีใบรับรองแพทย์ คัดกรองเบื้องต้นมาจากอิตาลีก่อน และเดินทางเข้ามา หาที่กักตัวให้เหมาะสม 14 วันดูว่าท่านใดปลอดจากเชื้อก็มีการตรวจร่างกายเรื่อยๆแล้วก็ กลับ สู่ภูมิลำเนาแต่ท่านใดที่มีเชื้ออยู่ก็ทำการรักษาไป เพราะว่าเราห้ามคนไทยไม่ให้เข้าประเทศนั้นไม่ได้ ถ้าเราออกกฎหมายห้ามปั๊บผิดรัฐธรรมนูญทันที นะครับมาตรา 38 รัฐธรรมนูญนะ ก็ดังนั้น ถ้าสร้างความอุ่นใจครับคนไทยที่อยู่ในประเทศ รัฐบาลต้องเข้มแข็งนะ <laughs> ต้องมีมาตรการที่เข้มแข็งนะเพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่กันแบบ ไง หวาดระแวงนะว่าพรุ่งนี้จะติดเชื้อหรือไม่นะฮะอดีตท่านนเพกด้วยนะครับเป็นไงสบายดีนะ บอกคนชัยบุรีรัมย์เนี่ยนักโทษแหกเรือนจำตอนนี้น่าจะควบคุมได้แล้วนะ คุณสุดาแก้วอำไพนะครับปลอดภัยด้วยนะห่างไกลโควิดด้วย เป็กเพื่อน28ปพ คุณสุดาแก้วอำไพนะครับ คุณโยธีน คุณภัทรชัยนะครับก็ สุขภาพแข็งแรงนะครับดูแลตัวเองด้วย อย่าเอาตัวเองนะครับไปเป็นสถิติตัวเลขของผู้ติดเชื้อนะ โอ้โห นะตอนนี้ นะดูแลตัวเองอย่างเดียวก็ตอนนี้อยู่ในบ้านอย่างเดียวนะครับไม่ออกไปไหนเลย สั่งกับข้าวก็มาส่งมาแขวนไว้หน้าห้อง นะห้ามเข้าห้องนะครับแขวนไว้หน้าห้อง ผูกตังไว้เรียบร้อยแล้วครับใส่ถุงพลาสติกแขวนอยู่หน้าห้อง พอกับข้าวมาได้ครับก็แขวนอยู่นั่นเลยครับไม่ต้องเข้าห้องผมเลย นะ แขวนอยู่ข้างหน้าเลยนะเสร็จแล้วผมก็ต้องไปล้างมือด้วย น้ำยาล้างจานแล้วก็สบู่แล้วถึงมากินข้าวขนาดนี้เลยนะผมหวาดระแวงที่ขนาดนี้เลย <laughs> โอ้มัน สร้างความวิตกนะครับว่าโอ้โหชีวิตเนี่ยนะอะไรจะขนาดนี้นะ อ่ะโอเคนะครับสวัสดีท่านที่ติดตาม ทางไลฟ์สดด้วยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่บ้านแล้วก็เลย รีแลกซ์สบายๆนะครับนั่งเขียนสำนวนคดีความค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน ท่านใดมีปัญหากฎหมายเรื่องของคดีปกครองคดีวินัยคดีอะไรทุกอย่าง สามารถใช้บริการได้ นะครับ โอเคนะฮะ เป็นไงบ้างตอนนี้มีผมขึ้นแล้วใช่ไหม อ๋อ ขอบคุณครับที่สังเกตดูนะฮะ เมื่อก่อนเนี้ยจะไม่มีเลยนะฮะตรงนี้ผมจะไม่มีเลยนะมันจะเกลี้ยงไปเลยฮะ แต่ตอนนี้เริ่มมีแล้วนะฮะ แต่ว่าเขาบอกว่าประมาณ6 เดือนนะ คือตอนนี้มันมีเส้นออกมาแล้วแต่มันเป็นเส้นเล็กๆขาวๆอ่ะมันยังไม่ดำ มันต้องไปใช้น้ำ ย้อมผมให้เป็นสีดำนะ เดี๋ยวจะเริ่มมารอแล้วนะครับ <laughs> อ้าวนะฮะ โอเค อ๋อให้ความรู้ตอนนี้โรคสู้หมอไม่ได้ใช่ครับ คนต้องชนะกว่าเชื้อโรคแต่ตอนนี้เรายังหา ยามากำจัดมันไม่ได้ก็เราต้อง save ตัวเองดูแลตัวเองก่อนนะครับ มีเรื่องของการกินน้ำมะนาวน้ำมะนาวกับน้ำอุ่น คลิปที่เขาบอกว่า ฝานมะนาวนะครับ3 ชิ้น ใส่ไปในแก้ว แล้วก็เติมน้ำร้อนนะครับปล่อยสักพักแล้วก็บริโภค นะฮะเป็นเรื่องของการฆ่าเชื้อ ไวรัสในร่างกายเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยผมต้องลองไปใช้เดี๋ยวจะไปหา มะนาวแล้วก็ฝาน นะครับมาบริโภคเถอะตอนนี้อะไรทุกอย่าง ที่ ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับต้องเอา <laughs> ต้องเอานะโอเคนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเดี๋ยวนั่งทำงานต่อพอดีนั่งเสร็จงานหนึ่งก็เริ่มงานใหม่ นะครับโอเคนะครับ ก็ให้ สุขภาพแข็งแรงเลยนะครับขอบคุณนะครับคุณภัทรชัยโอเคนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ